กว่าจะได้บั้งไฟแต่ละบั้งต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่มันมีความยากจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้พาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ
ตักลงไปตาม ละ
แล้วก็ตำครับพี่น้องบัดนี้ ตำค่อยๆตำไปให้มันละเอียดพุ่นละ เดี๋ยวตำละเอียดแล้วก็สิไปลองสู่ฟังว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหแรงจริงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องมันก็สิขึ้นเปลวให้เราโอ้ลามใส่กันเลย
ป๊าด
นี่ก็เป็นไม้ที่เราหามาได้นะครับพี่น้องครับเป็นไม้ปอหูทั้งหมดเลยนะครับผม สำหรับทางเราสิใส่เป็นไม้ปอหูล้วนๆเลยนะพี่น้องครับแล้วก็มีเนี่ยกับไม้ลิ้นฟ้ามาผสมเนี่ยนะครับผมนี่ครับอันนี้คือ ขั้นตอนการผ่านะครับพี่น้องผ่าโดยอีเมียนะครับผม แต่ว่า ก่อนที่มาผ่าเราก็มาเลียก่อนนะครับผม เลียก็เลียอยู่ปีครับ เลียก็เลียยากยากกว่าพี่น้อง มันเกรียน มันเป็นไม้เต็มเลยแต่ว่ามันหันเบาเนาะมันเกรียนแต่มันหันเบาไหมพี่น้อง เนื้อที่มันเต็มเลยนะครับผม นี่แหละก็คุ้มเลียอยู่นี่แหละพี่น้องครับ ก็ยากอยู่เด้ นะครับผมนี่ก็เลียไป เลียไปจนกว่ามันได้ตามจำนวนพุ่นละพี่น้อง นี่ครับขาดปัดมันเหนียวมันเหนียวใส่มีดบ่ได้ดอกมันเหนียวสำหรับไม้แห้งเนาะถ้าไม่เป็นก็สิใส่ได้อยู่แต่ว่าสุสิตากมันบ่ล่ะ นี่ครับได้แต่ละท่อนแต่ละท่อนแล้วก็ทิ่มไว้ แต่ละอีเมียพาต่อไป เฮาก็สิตัดจนเบิดล้อพุ่นละพี่น้องครับโอ้ยพุ่นละหลายชั่วโมงอยู่ดอกว่ามันหลายอยู่นะครับพี่น้องครับผม
เลี้ยงซะก่อนตั่ว เปลี่ยนหมดแล้วสวนบักหมูก็ดาย
เป็นเวลา1ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เราได้จุดไฟแล้วก็ให้มันเผาไหม้ขึ้นมาแล้วก็เอาใบไม้โปะใบไผ่โปะนะครับพี่น้องครับ ก็เป็นแบบนี้แล้วครับพี่น้องครับรอให้มันหมด้านในก่อนนะครับจักหน่อยเราจั่งสิควัดออกเนาะภาษาบ้านเราเอิ้นว่าควัดถ่านเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมก็ปล่อยไว้จั่งซี้เลยครับเราก็เติมใบไม้แค่ล้อหนึ่งครับรวมอันแรกก็เป็น2ล้อนะครับผมพี่น้องบาดนี้นะครับพี่น้องครับพอแต่มันหมเต็มที่แล้วแล้วบัดเราก็มาเคลียร์ถ่านบัดพี่น้องครับถ่านเราก็สิได้แบบนี้ครับผม นี่เด้อเผาไหม้งามๆเลยนะครับเบาๆสุกๆเบาๆเลยแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้สุกเต็มที่แล้ววะบางเที่ยก็สุกบางก้อนบางอันชิ้นก็อาจจะสุกแล้วแต่ว่ามันก็สิมีบางก้อนที่มันหลงเหลืออยู่นะครับ อาจจะไหม้บ่ทันได้เต็มที่เราก็สิเอาลงมาอบต่อไปครับนี่ก็เป็นบ่ออบเรานะครับพี่น้องครับ เป็นหลุมอบเรานะครับหลุมอบ ถ่านให้มันสุกนะครับผม นี่ครับผม เราก็สิกวาดลงเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนก็ได้แม่เดี๋ยวสิคีบลงให้
แนวคีบอยู่อั่น
อันนี้ก็หลายแม่เปิดออกอีกกันนะมันหลายว่าที่เรา เผาบ่หันมันอยู่ตารางเนี่ยมันมีหลุมเด้ ส่วนหมองหันออกมากันนั่นหมองหันหมองแม่นั่นน่ะหลายหลายหลาย แล้วมันสิดีดใส่เจ้าของเลย <laughs> พุ่นน่ะโอ้หลายหลายหลายเดี๋ยวสิคีบเอานะครับซุ่มขี้หินงอกหินเงี้ยวสิบ่เอาลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อเอา เดี๋ยวลองคีบลงใส่กันบัดนี้ นี่นะครับพี่น้องครับเราก็สิค่อยคีบลงจังซี่ล่ะ คีบลงไปจนมันเบิด ให้มันไหม้ตัวอยู่ในนี่ให้มันหมกันอยู่ในนี่ตัวไป
ตาพี่ดี
บัดนี้ก็จังซี่แหละครับพี่น้องครับเอาไว้จังซี่โอ้หลายหลายหลายรอบนี่หลายเบิ่งแหน่ยังบ่ทันได้เบิดอยู่พุ่นน่ะ เต็มอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวพอแต่มันแห้งพอแต่มันแดงขึ้นนิดหน่อยนะครับเราสิเอาสังกะสีปกเดี๋ยวเราสิเอาขี้ดินถมขวาวแล้วก็อบมันไว้จัก1ชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนจังมา สิใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์ทางนั้นลงมาเคลียร์ทางแดงๆลงมา นี่นะครับพี่น้องครับ
สิม่อนแล้วนะ
ขึ้นขาวขึ้นแดงๆสิพี่น้องเห็นขึ้นซ่าขาวสิถือว่าถ่านเฮาสุกแล้ววะนี่เฮาก็สิเอาสังกะสีปิดนะครับผมสังกะสีปิดแล้วก็สิเอาดินกบข้างๆบ่ให้อากาศเข้านะครับสิเป็นการมอดถ่านนะครับผมโดยการบ่ให้ออกซิเจนเข้าเป็นการให้เขาดับเองนะพี่น้องครับเอาเดี๋ยวเสียให้เบิ่งบัดนี้ ผมต้องกรอบ ที่จริงเขาต้องขูดหม่องนี้ออกก่อน ใส่ดินถมน้ำขวาบมันพี่น้อง เพื่อบ่ให้อากาศเข้า เดี๋ยวบ่มีอากาศเข้าเดี๋ยวเขาก็สิดับเองข้างในน่ะ
ไปปลูกผัก
นี่แหละครับพี่น้องครับ เขาก็ถมเรียบร้อยแล้วนะครับเอาสังกะสีปิดช่องอากาศแล้วก็เอาขี้ดินปิดทางข้างบ่ให้อากาศเขานะครับเพื่อสิเป็นการมอดถ่านครับมอดเขานั่นแหละ ให้เขามอดเองนะครับบ่ต้องใส่น้ำดับนะครับอย่าใส่น้ำดับเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอานี่ครับบาดนี้ ต่อมาเราก็เฮ็ดชุดใหม่ลงบาดนี้ครับเฮ็ดชุดใหม่ลงเลยก็สิเฮ็ดวนๆๆๆไปนะครับพี่น้องให้ได้ถ่านหลายๆนะครับผมต้นหนึงนี่บ่ได้ถิ่มนะครับผมสิบอกเลยว่าต้นหนึงบ่ได้ถิ่มนะครับ ต้นหนึงบ่ได้ถิ่มใส่ได้ทั้งต้นเลยนะครับถ่านแต่ว่าส่วนกิ่งส่วนก้านน้อยๆนี่เราก็สิ มาอั่นเขาเอิ้นว่าไงว่ามาเฮ็ดเป็นฟืนอ้อยนะครับผมดีดีดีใส่ได้ทุกส่วนเลยนะครับโอเค เดี๋ยวอีกประมาณ1ชั่วโมงเราจังสิมาเบิ่งกันมาควัดออกให้เบิ่งว่าสิเป็นแนวใดเนาะบัดนี้เมื่อครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับพี่น้องเราก็มาควัดเอาถ่านเรานะครับผมอันนี้คือถ่านแบบว่าเผาไหม้สมบูรณ์แล้วนะครับสุกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สิเก็บถ้าไปตำมือแบบบัดนี้ ถ้าไปคั่วนะครับผมอันนี้ก็คือเคลียร์ดินทางรอบๆออกก่อนนะครับ แล้วก็สิเปิดเบิ่งว่ามันสิสุกแบบใดมันสิสุกดีบ่ นะครับผมพี่น้อง ยังร้อนบ่แม่ เปิดเบิ่งกันนะเปิดได้ไป อ๋อเดี๋ยวๆๆคันสิเปิดก็เปิดทางพี่คั่นน่ะ โอ้ย มันสิปีนแม่ดึงไว้เนี่ย พี่น้องครับงามๆเลยเดี๋ยวๆบ่ต้องพลิกเด้อค่อยๆตรวจอันนี้ออกเดี๋ยวดินมันสิเหี่ยลง เออ พี่น้องครับ สุดยอดเลย สุดยอดจริงฮ้อนบ่วะอุ้ยหายแล้วหายแล้ว นี่ครับพี่น้องครับถ่านสุกๆเลยนะครับเผาไหม้แบบสมบูรณ์ผุยๆเลยนะครับนี่ครับโอ้โห นี่เด้อพี่น้องเด้อถ่านสุกมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะพุยๆแบบนี้พี่น้องครับ นี่ จับค่อยๆกับเป็ดกระแตกกระเพาะนะครับพี่น้องนี่
เออว่าติก
นี่ครับพี่น้องมันสิบ่ได้มันสิบ่แข็งแล้วครับนี่จับค่อยๆมันก็พุยแล้วนะครับนี่พี่น้อง มันสิสุกนะครับสุกสมบูรณ์เลยนี่แบบนี้นี่เห็นบ่พี่น้องครับ เบิ่งครับ นี่ครับมันสิพุยไปของมันเลยเห็นบ่ไม่ปอหูมันพุยๆดอกตำง่ายๆบัดนี้
น้อยว่าน่ะค่ะ
เอาบัดนี้เดี๋ยวเราสิเก็บแล้วไปตากใส่แดดจังหน่อยพึ่งไว้นะครับ
อะน้อย
พึ่งไว้แล้วเราก็สิไปเก็บลงสอบลงถังแล้วเราก็สิแบบ เตรียมทำไปขัวเลยบัดนี้เอาพี่น้องครับบัดนี้เราก็ตากไว้ซะก่อนเนาะครับเนาะบัดนี้พึ่งไว้
อ่า
นะครับเย็นๆเลยครับพึ่งไว้เลยให้มันแบบว่า เย็นๆเลยมันพุยดีอีดีได้พี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ บัดเราก็เอาชุดใหม่ลงครับชุดใหม่ที่เราเผาแล้วนี่ เอาลงต่อมานี่ก็อบไว้คือกัน ชั่วโมงต่อมาเราก็สิมาพัดกันเรื่อยๆเรื่อยๆไหมครับพี่น้องมันก็สิได้หลายๆบัดพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวเข้าไปต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการคั่วบัดนี้เนาะจังถ้าไปเบิ่งกันบัดนี้ มาเด้อบัดครับพี่น้องครับ ต่อมาเราก็ ดังไฟขึ้นแล้วก็สิคั่วแล้วบัดนี้ใส่กระทะลงไปทั้งไฟครับแล้วก็ น้ำพี่น้องน้ำใส่ลงไปมื้อนี้เราสิบ่ตวงแบบแก้วเด้อมื้อนี้เราสิใส่แบบเป็นกิโลชั่งกิโลนะครับผม เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันสิเป็นแนวใดหั้นเฮ็ดแบบเป็นกิโลนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวลองเบิ่ง ขี้เกียจ1โลต่อถ่าน3ขีดนะครับ น้ำเราก็สิใส่ไปจัก นี่ละ แก้วครึ่ง ประมาณนี้ยามนั้นเราก็เคี่ยวขี้เกียจคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้เราสิเคี่ยวจนมันเป็นฟองพุ่นละเอ้ามื้อนี้ ลองเบิ่งกันนะ นี่แหละรอให้มันน้ำเดือดจังไดจังเทขี้เกียจลงบาดนี้ อันนี้ตักขี้ถ่านออกก่อนมันลอยอยู่ในหันพี่น้องเอ้าต่อมาก็สิมาสั่งขี้เกียจครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นขี้เกียจของเฮานะครับตาม้าบินนะครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งตาสั่งก่อนอันนี้คือเฮาทดไอ้บ่ได้ถอยเด้อพี่น้องเด้อนำหน้าไปเลยเฮาก็ค่อยหักลบออก1ขีดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สั่งขี้เกียจไปครับโลนึงครับพี่น้องครับเนาะ เดี๋ยวตักขี้เกียจไปเอาตักแม่ตัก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 ให้มันได้โลนึง พี่ใส่กะละมัง ให้มันได้โลนึง เบิ่งกันไปพี่น้องครับกว่าสิมาเป็นบั้งไฟแต่ละบั้งโอ้ยยากแสนยากเลยนะครับผม สำหรับผู้ใดที่เริ่มต้นจากตั้งแต่การเผาถ่านก็สิรู้ดีนะครับว่า มันยากส่ำใดเนาะนะครับผมเอามาสั่งมือกันนะโลนึงมันหนักอยู่เด้ขี้เกียจเนาะ เอาตักอีกแม่จักประมาณ2ทัพพีเนี่ยละเพราะว่าเราต้องสั่งให้มันได้โล1ขีด อีกแม่อีกประมาณ2อันระวังมันเหี่ย อีกนิดนึงนิดนึงไปปลายไปปลาย พอนะครับนี่ครับทดเอานี่แหละครับขี้เกียจ1โลก็ได้ ถามว่าได้หลายบ่ผู้ซื้อเพิ่นก็สิว่าบ่หลายดอกแต่หันผู้ขายก็สิว่าหลายอยู่ <laughs> เอาเขาก็เริ่มมาลงนี่เลยนะครับโลนึง ใส่ลงไปเลยแม่บัดนี้สั่งถ่าน3ขีดแม่บัด อันนี้มื้อนี้เฮาเฮ็ดถ่าน3แบบสั่งครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นถ่านไม้ปอหูกับไม้ลิ้นฟ้าสมกันนะครับผม เดี๋ยวให้แม่สิตวงให้นี่ครับเฮ็ดเป็นสอบไว้แบบนี้เลย
ทานได้
3ขีด มันก็น่าถ่าน3ขีดมันสิได้หลายปานใดอู้แต่บักหลายก็บ่ได้พอ อ๋อมันไกลแล้วตัวเมีย มันไกลแล้วมันไกลแล้ว <laughs> ลืมเขาติดตาสั่งหน่อยเขาติดตาสั่งหน่อย <laughs> ตาสั่งหน่อยมันเบิ่งเลขอันน้อยเลขใหญ่ไหมพี่น้องเอาออกเอาออก ให้มันได้4ขีดเอาออกเลยเอาออกหลายๆเลย เอาออกอีกแล้วเมียอีกเรื่อยๆเดี๋ยวไปคนอันนี้ก่อนเอาออกไว้เด้อเดี๋ยวคนอันนี้ก่อน กวนๆไปพี่น้องครับไฟอู้กับลมแห้งละหายเว้ย ลม ค่อยๆกวนไปกวนไปเรื่อยๆครับผม อย่าให้ไฟมันขาด ใช่ล่ะ3ขีด4ขีดเด้ต้องเผื่อเด้ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เพราะว่า กะละมังเฮาขีดหนึ่งเอ้า ก็สิกวนขี้เกียจไปเรื่อยๆนะครับผมบัดนี้เดี๋ยวมานั่งกวนขี้เกียจก่อนมัน ก็กวนเรื่อยๆครับพี่น้องครับ กวนไปเรื่อยๆนะครับผม คนไปจนขี้เกียจละลายจนมันเป็นยางหมดแล้วครับพี่น้องครับกวนไปเรื่อยๆนะครับผม กวนไปเรื่อยๆครับ ก็เคี่ยวมาเรื่อยๆแหละครับพี่น้องครับเคี่ยวมาจนมันขึ้นฟองขึ้นหยังพุ่นละ ถามว่าฮู้บ่ว่าอุณหภูมิเท่าใดก็บ่ฮู้คือกันล่ะเพราะว่าบ่มีแนววัดเนาะพี่น้องเนาะก็เอาจะกะว่ามันสุกพุ่นล่ะพี่น้องครับจักมันสิสุกที่แบบใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็เบิ่งด้วยสายตากะเอานี่ล่ะพี่น้องครับมันเดือดมันสุกมัน คันมันเดือดก็ถือว่ามันสุกแล้วล่ะนี่มันก็สิมีฟองฟดๆขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อยก็ได้แล้วล่ะนี่ครับผมเดี๋ยวปล่อยให้มันฟดอีกจักหน่อยก่อน นี่นะครับพี่น้องครับ ก็สิได้ประมาณนี้แหละผมก็สิเอาเลยนะครับผมครับผู้ลางคนมันก็สิเขียวโดนกว่านี้อยู่แต่ว่าผมสิเอาซ้ำนี้เลยนะครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวเราเทถ่านลงเลยนะครับผมพี่น้อง เทถ่านลงไป3ขีด คั่วไปเรื่อยๆบานครับ เฮ็ดไฟอ่อนๆนะครับผมก็คั่วไปเรื่อยๆ นี่นะครับพี่น้องครับเราก็ค่อยๆคั่วไปในไฟอ่อนๆนี่แหละครับพี่น้องค่อยๆคั่วไปบ่ต้องฟ้าวนะครับใจเย็นๆเฮ็ดหมื่อมันต้องใจเย็นๆนะพี่น้อง ต้องใจเย็นค่อยๆคั่วไปบ่ต้องฟ้าวนำไฟบ่ต้องเร่งไฟแรงนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีแก๊สก็ผ่อนแก๊สผู้ใดมีใช้ฟืนก็ผ่อนถอยถ่านออกถอยฟืนออก นี่ครับผมพี่น้องค่อยๆคั่วไปเดี๋ยวมันก็แห้งเองดอกค่อยๆคั่วไป เริ่มขาวซ่าขึ้นมาแล้วล่ะ เกียร์1 โลถ่าน3ขีดครับพี่น้อง มันเป็นจั่งใดสูตรนี้ บัดนี้เราก็เอาลงมาคนต่อข้างล่างจักหน่อยครับพี่น้องครับเพราะว่ามันแห้งแล้วคนให้มันเข้ากันนี่ล่ะพี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้เอามาเท ใหญ่ใส่ถาดมาเขาเดี๋ยวเราสิเตรียมไป ผึ่งตากกันครับพี่น้องเคลียร์ครับเคลียร์จักหน่อยพี่น้อง สุดยอดเลยงามแต่ว่ารอบนี้ ไปเราเดี๋ยวเอาไปตากกันครับพี่น้องครับผมบัดนี้ ตากก็บ่ยากดอกผึ่งแดดไว้นำพี่ละนี่ครับ อีกประมาณ สัก20 นาทีเดี๋ยวเราก็จั่งเอาไปตำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้แบบใดเนาะบัดนี้ครับเอาบัดนี้พี่น้องครับตากมาสักประมาณ20 นาทีแล้วเราก็เอามาตำบัดที่นี่เริ่มแห้งแล้วก็สิเอามาลงครกตำเอาตักเอา ตากลงไปตำนะครับว่ามันสิเป็นแนวใด ตักลงไปตำเอาละ แล้วก็ตำครับพี่น้องบัดนี้ ตำค่อยๆตำไปให้มันละเอียดพุ่นละ เดี๋ยวตำละเอียดแล้วก็สิไปลองสู่ฟังว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ ตำให้มันละเอียดแล้วก็สิเอามาร่อนนะครับนี่ตะแกรงร่อนเฮาก็ได้ เบอร์ประมาณนี้นะครับผมสิร่อนอยู่2เที่ยเนาะอันนี้เบอร์น้อยอันนี้เบอร์ใหญ่นะครับพี่น้องมันมี2เบอร์ของผม เอาใส่จนแตกกับเปลี่ยนบ่ได้ดอกเพราะว่ามันหาซื้อบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวสิร่อนแล้วสิไปจุดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อ้าวครับพี่น้องครับบาดนี้เฮาตำแหลกแล้วเฮาก็สิมาฮ้อนต่อบัดนี้ ตำแล้วเราก็สิมาฮ้อนให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ ก็สิใส่ตะแกรงกับกระคุร่องกันแล้วก็ฮ้อนลองเบิ่ง ฮ้อนลองเบิ่งพี่น้อง สิเป็นแนวใดสิไปจุดให้เบิ่งซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ ออกดีอยู่เด้อล่ะ บัดที่นี่มันก็สิเหลือเกล็ดนะครับเหลือเกล็ดเราก็สิเทใส่ กะละมังไว้ ถ้าตำรอบต่อไปอันนี้ก็นวลดีอยู่ครับพี่น้องครับ เนื้อก็นวลดีอยู่ครับผมเดี๋ยวเราสิฮ้อนไปจนเบิดพุ่นละเอา ตอนนี้ก็ได้ ฮ้อนไปนะพี่น้องค่อยๆฮ้อนไป อย่าฮ้อนเทื่อละหลาย มันฮ้อนเทื่อหลายมันออกยากมันทับกัน โอ้ก็ฮ้อนดีอยู่ครับพี่น้อง ข้าวเดียว ออกดีอยู่รอบนี้สิได้แบบนี้ครับพี่น้องครับเนื้อเนียนๆเลยนะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้มันเพิ่มมาจากไหนมันยังซุ่มอยู่มันยังมีความชื้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวผมพาเอาไปตากแดดบัดนี้ไปเกลี่ยแดดจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็ซุ่มมาท่านตำอันนี้ก็ตำแล้ว เอาเกลี่ยออกตากแดดมาถึง10 นาทีครับพี่น้องครับ ตากแค่5-6 นาทีแล้วก็มาเคลียร์จักหน่อยให้มันกลับด้านเนาะให้มันหนาให้มันบ่หนาก็บ่เป็นหยังตากรอบเดียวเลย เอาวันนี้มันแห้งแล้วสิพามาทดสอบความแห้งกันว่ามันสิแห้งระดับใดเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับหามีผู้อยากเบิ่งตอนมันบ่ทันได้แห้งนะครับหรือว่าตอนซุ่มๆอยู่เดี๋ยวผมสิจุดให้เบิ่งบัดนี้ อันนี้ปั้นมาเป็นก้อนกลมๆคือไข่นี่แหละพี่น้อง เอาเดี๋ยวมา จุดธูปก่อน มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องอันนี้คือบ่ทันได้แห้งนะครับพี่น้องครับ ยังซุ่มๆอยู่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เออนั่นนะโอ้โหเลียนเลียนเลียนพุ่นน่ะโอ้โหหมุนตัวหมุนตัว สุดยอด เอาเดี๋ยวแห้งสิแห้งสิคักกว่านี้เนาะพี่น้องเอา ระวังนี่ครับมีทีมงานครับมีทีมงานของน้อง FC ครับสวัสดีครับแนวสวัสดีครับแนวโอ้ มาบ้านครับพี่น้องครับฮอดเวลา15มาล่องมือแล้วนะครับผมหลังจากที่เฮาตำแล้วก็พักไว้เป็นเวลาชั่วโมงกว่าๆนะพี่น้องครับ ค่ำมาพอดีครับเฮ็ดแตะเช้านะครับเท่าค่ำเลยพี่น้องครับผู้ตำก็ตำขออนุญาตด้วยครับเด้อพุ่นนะ ผู้ตำก็ตำอยู่ครับพี่นะพี่น้องเฮ็ดเบิดมือครับมื้อนี้ เอาเดี๋ยวผมสิลองให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับผมสำหรับ มือทาน3ของเฮานะครับขี่เกียร์1โลต่อทาน3ขีดสิเป็นแนวใดเดี๋ยวพี่น้องมาติดตามรับชมเบิ่งครับผม ไปเพียวๆเด้อครับเด้อนี่ โอ้โหแรงจริงๆครับพี่น้องครับ โอ้โหแรงจริงๆครับพี่น้องครับแรงอีดีครับเบิ่งเนี่ย สุดยอดเลย สมบูรณ์จริงๆครับพี่น้องครับเอาบัดนี้ผมมีมาเปรียบเทียบให้เบิ่ง3กษัตริย์3สูตร เป็นท่าน3ยืนทั้งหมดเลยเป็นตัวนี้เป็นต้นฉบับตัวเฮาจุดไปหันตัวเฮาจุดกับตัวนี้กองเดียวกัน อันนี้คือแค่ผมผสมมือผสมหมาดลงไปซื่อๆนะครับพี่น้องครับอันนี้ผสมไป1ขีดอันนี้ผสมไป70กรัมนะครับหรือว่าอันนี้100กรัมอันนี้70กรัมต่างกันนะครับผมเอาเดี๋ยวมาเบิ่งว่าอันไหนสีแห้งกว่ากันเบิ่งที่70กรัมก่อน นี่ครับพี่น้องมันก็สิขึ้นเปลวให้เราโอ้ลามใส่กันเลย เบิ่งท่านบ่พี่น้องครับ อันนี้ ก็สิ ล่ามใส่กันไว้ไว้ไว้ขนาดเลยโดดใส่กันตนใส่กันเลยพี่น้องเอาอันนี้เบื้องต้นฉบับไหมนะครับผม เอา นี่ครับต้นฉบับแห้งแบบแห้งแบบแรงดันกี่เกียร์โดยเฉพาะเลย บ่ได้มีมาดมาซอยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็ตัดสินใจเบิ่งนะครับว่าอันใดแห้งกว่ากันนะครับผมก็นั้นก็สิทำการ ห้องจักหน่อยครับ เพื่อว่า บ่ให้มันเตะฐาน หรือว่าให้มันออกตัวงามนั่นล่ะ อ่ะมานี่สิจุดแล้วนะครับผม ลองกันลองเบิ่งกันว่ามันสิแห้งขนาดใดนะครับสำหรับมือทานสามของเรารอบนี้ ไปพี่น้องไป ป๊าดพุ่นนะอุ้ย ป๊าด ท่าเดียวเลยโอ้ย คักขนาดว่ะ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับสุดยอด สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทดสอบมือให้เบิ่งซื่อๆนะครับพี่น้องครับเพราะว่ามือที่เฮาตำก็เอาจากโคกไปใหม่ๆนะครับพี่น้องครับตากก็ตากอยู่แต่ว่ามันก็ตากบ่ได้แบบ แห้งกระดอกกระเดี่ยอีนะครับเฮาก็ฟ้าวเอาไปตำนะครับทั้งยังแบบตำก็บ่ได้เนียนปานใดนะครับ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่ง อีหลีอีหลอมือหน้านะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ